สองลุงป้ายิ้มรับโชคใหญ่วันตรุษจีน ถูกรางวัลที่หนึ่ง ชีวิตพลิก เรียกได้ว่าผ่านไปสดๆร้อนๆ สำหรับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า โดยรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข เก้าสี่สี่สามศูนย์แปด รางวัลเลขหน้าสามตัวคือ เก้าสี่สอง และ ศูนย์หกหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวคือ ห้าศูนย์เก้า และ สี่แปดห้า และรางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลข สามศูนย์ โดยล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อจุ๊บจิ๊บได้โพสต์แสดงความยินดี พร้อมแท็กชื่อทองพูน เพ็งแจ่ม ยินดีกับน้าทั้งสองคนด้วยจ้า ถูกรางวัลที่หนึ่ง แฮชแท็กรางวัลที่หนึ่ง เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ